ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันอังคารที่ 30 กันยายน 2568 เช้าวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 ที่อุทยานวิหารเซียนมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา นายอนันต์ นินมานนท์ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย นำคณะท่านวัชรชัย สุวิจักร นาควัชรชัย อดีตเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร และอดีตเลขาธิการรัฐสภาพร้อมคณะ โดยมีนักธุรกิจจากระยอง ชลบุรี และกรุงเทพมหานคร ร่วมเข้ากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อุทยานวิหารเซียนมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรม โดยมีท่านผู้จัดการอุทยานวิหารเซียนนำคณะเข้ากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมบรรยายเกี่ยวกับความเป็นมาขององค์เทพที่ประดิษฐานณอุทยานวิหารเซียนมูลนิธิสว่างดาวดึงส์ธรรมอย่างละเอียดทุกขั้นตอน วันเสาร์ที่ 27 กันยายน 2568 เวลา 18 นาฬิกา ท่านพลตำรวจตรีกิตติเนศ ธนนันทวีสิน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี และท่านพันตำรวจเอกสมพล วงศรีสุนทร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ให้เกียรติต้อนรับดร.พีรวัฒน์ สุรเสษฐ์ ประธานกตตร.จังหวัดนนทบุรีภาคประชาชน พร้อมด้วยคณะกตตร.จังหวัดนนทบุรีและที่ปรึกษาร่วมแสดงความยินดี พร้อมกันนี้ดร.พีรวัฒน์ สุรเสษฐ์ ประธานกตร.จังหวัดนนทบุรีภาคประชาชนพร้อมคณะกตตร.จังหวัดนนทบุรีและที่ปรึกษาได้มอบพระไพรีพินาศของที่ระลึกและกระเช้าผลไม้แสดงความยินดีแต่ท่านพลตำรวจตรีกิตติเนศ ธนนันทวีสินที่ได้ดำรงตำแหน่งใหม่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและท่านพันตำรวจเอกสมพลวงศรีสุนทรที่ได้ดำรงตำแหน่งใหม่เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทณ ร้านดูคลองบางกรวยจังหวัดนนทบุรี วันจันทร์ที่ 29 กันยายน 2568 มูลนิธิป่อเต็กตึงนำโดยนายศักดิ์ กอแสงเรืองรองประธานกรรมการเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายวิชิต ชินวงศ์วรกุลรองประธานกรรมการนายวิรุณเตชะไพบูลย์ที่ปรึกษาประธานกรรมการคณะกรรมการมูลนิธิและผู้ช่วยกรรมการมูลนิธิร่วมในพิธีมอบทุนการศึกษาทุกระดับปีสุดท้ายและทุนการศึกษาต่อเนื่องทุกระดับชั้นประจำปี 2568 ให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาอาชีวศึกษาและอุดมศึกษารวม156สถาบันจำนวน910ทุนรวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 2,615,000 บาทโดยมีเยาวชนและผู้แทนจากสถาบันการศึกษาเป็นตัวแทนรับมอบณห้องประชุมชั้น 2 อาคาร 2 มูลนิธิป่อเต็กตึงพลับพลาชัยกรุงเทพ
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสียงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสียงกรุ๊ปดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 02 629 144
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 083 599 9456